สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำแอปพลิเคชันที่ช่วยแชร์การทำงานของแรมสำหรับรุ่นไหนที่แรมน้อยๆหรือเครื่องทำงานช้าๆ นั่นก็คือแอป Swap No Root โดยหลักการทำงานของแอปเจ้าตัวนี้นั่นก็คือมันจะจำลองพื้นที่ของแรมโดยใช้พื้นที่ของรอมเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นจะต้องเช็ครอมตัวเครื่องของเราก่อนนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ จากตัวอย่างนี้ไปที่แอปพลิเคชันไฟล์ โดยเครื่องนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยรอมที่เขาให้มา 128 กิกนะครับจะเหลือ 38 กิกนะครับอันนี้จำดีๆนะครับตัวเลข 38 กิกอ่ะแล้วก็ ถ้าเครื่องที่รอมน้อยๆเหลือน้อยๆเช่น1กิก2กิกก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มีพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลอย่างอื่นที่แนะนำนั่นก็คือควรเหลือพื้นที่รอมอย่างน้อย4กิกขึ้นไปเพราะในการจำลองแต่ละครั้งจะให้แอปนี้ทำงานได้ดีควรแชร์แรมตั้งแต่ 2048 เมกก็เท่ากับประมาณ2กิกขึ้นไปนั่นเอง ถ้ารุ่นนั้นให้สเปคมาน้อยๆจริงๆนะครับ เช่นแรม2รอม16 แล้วเหลือพื้นที่รอมเพียงแค่2กิก แต่อยากแชร์การทำงานของแรมควรเพิ่มประมาณ 512 เมกหรือ 1024 เมกก็เท่ากับ1กิกนะครับ ตามการคำนวณค่าของแรมเมื่อเปรียบเทียบกับเป็นที่เป็นตัว เมกนะครับหรือเมกะไบต์เนาะ อ่ะแล้วก็สำหรับการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับเราสามารถดาวน์โหลดได้จาก Aurora Store หรือโหลดจาก APK แหล่งดาวน์โหลดต่างๆทั่วไปได้เลยนะครับสำหรับเครื่อง Huawei ที่ไม่มีบริการของ Google แต่ถ้าเครื่องไหนมีบริการของ Google เราก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ตัวพรีเมียมไม่มีโฆษณาก็สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์นี้นะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะครับตรงข้างล่างคลิปนี้เช่นตามตัวอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดจากลิงก์กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เบราว์เซอร์อันนี้ผมก๊อปลิงก์มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวาง แล้วไปที่ก็ได้นะครับหรือวางแล้วก็กดไป โอเคเราก็แตะดาวน์โหลดลูกศรดาวน์โหลดด้านบนได้เลยครับ แล้วก็แตะดาวน์โหลดต่อไป โอเคกดดาวน์โหลดเลยครับ ไฟล์ตัวนี้จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับดาวน์โหลดแป๊บเดียวอันนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนด้วยแล้วก็ กดติดตั้งเลยครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวพิเศษนะครับจะไม่มีโฆษณา กดเปิดเลยครับ โอเค ตัวนี้นะครับมันจะ standby มาให้512 เมกซึ่งปกตินะครับก็คือค่าของการคำนวณเจ้าแอปตัวนี้นะครับมันจะใช้คำนวณที่เป็นหน่วยเป็นเมกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราอยากเพิ่มเป็น1กิก2กิกเราก็ต้องใช้หลักการคูณนั่นก็คืออย่างเช่น ผมจะเพิ่มเนื่องจากตัวเครื่องของผมมันเหลือรอมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับผมนะก็คือ 38 กิกเนาะผมจะแชร์ประมาณ 4 กิกเดี๋ยวผมเรียกเครื่องคิดเลขออกมาก่อน ตามหลักการคำนวณนะครับของเขานะครับ1กิกจะเท่ากับ 1024 เมก เนาะตามค่าการคำนวณของแรมอันนี้ผมเอา 1024 นะครับเป็นที่ตั้งแล้วผมจะเพิ่ม 4 กิกนะครับผมก็คูณ 4 ไป ก็จะได้ 4,096 จำตัวเลขนี้ดีๆนะครับ 4,096 แล้วมากรอก ลงตรงนี้ 4,096 แล้วก็กด Create Swap โอเค กด yes ไปเลย สังเกตด้านล่างนะครับเขาจะบอกว่าตำแหน่งของเจ้าตัวไฟล์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ Android นะครับอยู่ใน ที่เป็นตัว application file นะครับแล้วเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Android Data นะครับแล้วก็มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจำชื่อไฟล์ดีเวลาอะไรเวลาที่เราไปเช็คนะครับหรือเราต้องการล้างข้อมูลมันก็ล้างจากวิธีนี้ก็ได้หรือเราจะ delete จากตัวหนังสือสีแดงๆก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีเข้าไปในการตั้งค่าตัวเครื่องของแอป แล้วก็กดเข้าไปที่แอปมันแล้วก็กดบังคับหยุดนะครับแล้วก็ไปที่เก็บข้อมูลแล้วก็ clear cache แล้วก็ล้างข้อมูลก็ได้เดี๋ยวผมจะทำบอกอีกทีหนึ่งโอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หน่วยความจำของเราก่อนนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ตรงนี้ไฟล์เข้าไปที่ไฟล์เมื่อกี้38ใช่ไหมครับเห็นไหมมันจะหายไปประมาณ4กิกหน่อยๆนะครับเพราะว่ามันไปอยู่ในเดี๋ยวเราเข้าไปที่โทรศัพท์แล้วก็ไปที่ Android เราหาคำว่า Android อันนี้เป็นการเข้าไปเช็คนะครับ Android แล้วก็เข้าไปที่ Data เห็นไหมครับอันแรกเลยนะครับมันจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ แล้วก็กดไปที่ไฟล์เนี่ยนะครับก็คือเมื่อสักครู่นี้ อันนี้คือมันเป็นการจำลองนะครับหน่วยความจำของแรมเนาะเพื่อจะช่วยแชร์การทำงานของแรม นะครับ โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีโฆษณานะครับเป็นแอปตัวนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผู้พัฒนาเขาบอกว่าถ้าจะให้มันทำงานได้ดี เราควรทำทุกวันหมายความว่าเราจะต้องล้างข้อมูลมันใหม่นะครับแล้วก็กรอกใหม่แล้วก็กด Create Swap ใหม่ เนาะถ้าใครไม่ทำเนี่ยใช้หลังๆไปรู้สึกว่า ข้อมูลมันเยอะมันก็อาจทำงานช้าเหมือนกันนะครับโดยวิธีการนะครับเราสามารถกด delete ได้จากตรงนี้เลย delete swap ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าจะให้ดีเราเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่แอป แล้วก็แอปครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง พิมพ์หาก็ได้นะครับหรือเลื่อนหาก็ได้เดี๋ยวผมพิมพ์หาแล้วกัน นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดบังคับหยุดก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ เก็บข้อมูล ไปล้าง cache แล้วก็ไปล้างข้อมูลเขาใหม่อีกทีหนึ่งโอเค พอล้างข้อมูลใหม่แล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะกลับมาเหลือ ข้อมูล เห็นไหมประมาณ 38 กิก มันก็จะคืนพื้นที่ข้อมูลของ ROM ให้นะครับ ก็คือคืนพื้นที่ข้อมูลของ ROM ให้เนาะ โอเค แต่ถ้าเราอยากสร้างใหม่ทุกวันนะครับ ที่จริงเขาแนะนำให้ทำทุกวันเนาะ กดเข้ามาแล้วก็จำให้ดีนะครับ เราจะเพิ่มเท่าไหร่ นี่ เพิ่ม 4 กิกก็คูณ 1024 ไปนะครับ ตามหลักการคำนวณของ ขนาดไซส์ของแรมที่ตีเป็น 1 กิกเนาะ โอเค แล้วก็ทำไปแล้วก็ create swap ใหม่อีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองเอาไปใช้กันดูอีกทีนึง